ยิ่งไม่เคยทำความเข้าใจความทุกข์ ยิ่งอยากหนีความทุกข์กลับยิ่งทุกข์ อยากหนีความเหงาเลยมีคู่ มีคู่เนี่ยทุกข์ไหม ทุกข์ ไม่ทุกข์นะหลวงพี่ก็สุขดีอ่ะถ้าสุขดีตอนเขาตายอะทุกข์ไหม ทุกข์ ไม่มีคู่แล้วกัน เลี้ยงแมวแทน แมวตายทุกข์ไหม ทุกข์ เพราะวางใจไว้ที่ตัวเองไม่เป็น ต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เพราะอยากหนีความทุกข์จากความเหงา จึงยิ่งทุกข์ หลายคนทีเดียวอยากหนีความทุกข์ โดยที่ไม่เข้าใจ และพยายามควบคุมปัจจัยภายนอกที่เราชนกับความทุกข์เหมือนกัน แต่พยายามควบคุมทุกอย่างเลย ลูกไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม ก็ออกแรงบังคับ ใช้คำดุด่าว่ากล่าว ถามจริง เวลาด่าเนี่ย ใครเจ็บ เราเจ็บ เวลาด่าลูกน้องเนี่ย ต่อให้ลูกน้องได้ดั่งใจ แต่ใครทุกข์ เราทุกข์ แปลว่าต่อไปนี้ต้องสร้างวิบากด้วยการด่าซ้ำแล้วซ้ำอีก มนุษย์เราไม่เคยเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับความทุกข์เลย เราพยายามจะควบคุมทุกอย่างเลย เพราะหวังว่าชีวิตจะมีความสุข